เคยเห็น
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาใส่เงินตามจำนวน
มันไม่เอาไว้ มันไม่เอาไว้เนาะ
ไหนเอาเหรียญมาหยอดดู
มันเอาอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า
เอาพี่ฟิล์มเลือกน้ำอะไร
เอาอีกด้านหนึ่ง
ไม่กดออกแล้วนั่น
มึงก็กดก่อนดิ
ทำไม
กรุณาเลือกกรุณาใส่เงินตามจำนวน
เอาดิเอา ก็จะเหมือนตู้เติมเงินเพราะมันเติมเงินได้ด้วย
ทำไมดิสัตว์
เลือกของพี่ฟิล์มหนุนที่มีเหรียญน่ะ
เออเอาเหรียญดิ
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
เอาน้ำไง
เออ
เอาน้ำนี้ก็ได้
ไม่เอาอะไร
มีกี่บาท เอามีไหมเนี่ย
ได้ทุกอันเลย
แตงเอาไหมเนี่ย
เออทดสอบเอาอันนี้ก็ได้นะ
กรุณาใส่เงินตามจำนวน
6 บาท
นี่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
<laughs>
ไอสัตว์
ไหน
ใช้ยังไงเนี่ย
เออได้แล้วหยอดดอก
เออ
เออ
อุ้ยลองหยอดบัตรก่อน
เนี่ย เออ โอเคกูได้แดกแล้ว
ดำเนินการเสร็จสิ้น
ได้แล้ว
ที่ใช้บริการบุญเติม
กิน
เย็นด้วยค่ะ
อื
แต่มันไม่เอาบัตรน่ะ
ม